Bakuchiol ทายังไงนะ มาตอบคำถามคุณชนะการนะคะ ขอวิธีใช้ Bakuchiol ด้วยค่ะ ต้องทาตอนหน้าแห้ง และทาก่อนหรือหลังมอยเจอไรเซอร์ ใช้ทาร่วมกับอะไรได้บ้าง รบกวนด้วยค่ะ คำถามคือทำไมเราต้องใช้ Bakuchiol ด้วยนะ คุณหมอชาค่ะ คนเก่งของเรานะ คุณหมอผิวหนังนะ บอกไว้แบบนี้ค่ะ ถ้าเราใช้เรตินอลเรตินอยอยู่นะ แล้วตั้งครรภ์แล้วมีน้องอ่ะ ก็ต้องให้เปลี่ยนเป็น Bakuchiol ค่ะ นี่คุณหมอกิบล่าค่ะ คนนี้เก่งมากๆเลยนะ คุณหมอจบทั้งสองบอร์ดเลยนะ ปกติคุณหมอแต่ละคนก็จะมีเฉพาะทางของใครของมันใช่ไหมเช่นคุณหมอผิวหนังก็คุณหมอผิวหนัง คุณหมอผ่าตัดก็คุณหมอผ่าตัด แต่คุณหมอกิบล่านะ จบทั้งคุณหมอผิวหนัง แล้วก็จบทั้งเฉพาะทางผ่าตัดด้วย เก่งเนอะ
Shown that it is good for aging, brightening the skin, plumping uh, due to collagen formation, and it even works for acne. And bonus, it is safe to use during the daytime.
คุณหมออธิบายว่าตัว Bakuchiol อะค่ะเป็นสารสกัดจากพืชนะ ค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็มีประโยชน์ในแง่ของการกระตุ้นคอลลาเจน ประโยชน์ของการช่วยรักษาสิวค่ะทีนี้ค่ะพอดูมาเรียงลำดับไล่กันแล้วจะเห็นได้ว่าตอนที่เราเรียนเรื่องเรตินอยด์กันเนาะมันก็จะมีตัวที่แรงที่สุดก็คือกลุ่มยาใช่ไหม retinoic acid เนาะแล้วก็ไล่ลงมาก็คือ retinal แล้วก็ retinol นะ แต่ตัว Bakuchiol อ่ะ อันนี้คืออ่อนสุดเลยนะ อยู่ซ้ายสุดเห็นไหม ตัวล่างสุดเลยค่ะ ดังนั้นมันก็เลยค่อนข้างปลอดภัยมาก ใช้ได้ในคนท้อง แล้วก็ไม่ทำให้เกิดการแสบลอกระคายเคืองอะไรเลย ดังนั้นค่ะ ตัว Bakuchiol นะเลยถูกเรียกว่าเป็นอ่า retinoid alternative นะคะ ก็คือเป็นทางเลือกของคนที่ไม่สามารถทนต่อไอ้พวกข้างบนนี้ได้ทั้งหมด ก็ให้มาใช้ Bakuchiol โดยเฉพาะคนที่ตั้งครรภ์หรือ plan ว่ากำลังมีน้องนะ ต้องลบทุกอย่างที่เป็น retinoid ให้หมดเลยนะคะ แล้วเปลี่ยนมาใช้ Bakuchiol แทนนะ ทีนี้อย่างที่เรารู้กันนะคะว่ากรดวิตามิน A ทุกตัวพวกนี้มันจะสลายเมื่อโดนแสงแดดใช่ไหม นั่นเป็นสาเหตุให้ทุกตัวมีคำแนะนำว่าต้องทาก่อนนอนค่ะ ทีนี้คำถามก็คือจะต้องทาตอนไหนคะ ทาตอนหน้าแห้งหรือทาก่อนหรือหลังมอยเจอไรเซอร์อะไรยังไงเนาะ ให้คิดแบบนี้ค่ะ ปกติอย่างตัวเรตินอยด์เองใช่ไหมคะ ตัวที่เป็นยา ถ้าเราเริ่มทาใหม่ๆ ก็คือจะมีทฤษฎีแซนด์วิชหรือว่ามีการทามอยเจอไรเซอร์ลงไปก่อน แล้วค่อยลงยาลงไป ลงตัวเรตินอยด์ลงไป เพื่อลดความเข้มข้นให้หน้าค่อยๆทนได้ ดังนั้น Bakuchiol ก็เหมือนกันค่ะ การเริ่มใช้แรกๆนะก็แนะนำให้ทามอยเจอไรเซอร์โบกให้สุดก่อนนะ แล้วค่อยทาตัว Bakuchiol ตามไปค่ะ แต่ถ้าใครนะที่ใช้ไปสักพักแล้วหน้าทนได้ไม่มีอาการอะไรเลยนะ แล้วอยากเพิ่มความเข้มข้น ก็ให้ทา Bakuchiol เป็นตัวแรกแล้วตามด้วยมอยเจอไรเซอร์ค่ะ